จากที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยทั้งสามท่านทุ่มเทให้กับ labhoon มากๆ ประทับใจอาจารย์ก่อนเลยนะคะ ประทับใจในตัวบุคคล แล้วก็อาจารย์จริงใจที่จะช่วยเหลือเราทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะถามคำถามอะไรมาอาจารย์พยายามหาค้นหาให้ทุกอย่าง อาจารย์ไม่ใช่บอกว่าอยู่ดีๆพูดลอยๆมาว่าเอ้ยฉันให้หุ้นตัวนี้นะไม่ใช่อาจารย์มีหลักเกณฑ์ มีข้อมูล มีโปรแกรมมายืนยันให้เราประทับใจจริงๆ แล้วก็ไม่ไม่ไม่สมัครที่อื่นละค่ะ อยู่กับlabhoonตลอดชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ labhoon ได้ประมาณ สาม เดือนนะคะ สิ่งที่ประทับใจใน labhoon นะคะ คือความเอาใจใส่ค่ะ ของเจ้าของเพจเนาะเออแบบน่ารักมากอาจารย์ใจดีค่ะ แล้วก็อาจารย์ขยันทำงาน แล้วก็ที่มากกว่านั้นนะคะ คือ labhoon เนี่ยจะมีเครื่องมือ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ สามารถเป็น robot อะค่ะ สามารถบอกแนวรับแนวต้านได้ คือหมายความว่าเวลาเราหน้างานอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะแบบเช็คง่าย ๆ เลยว่า เฮ้ย ราคานี้เราโอเคไหม หรือเราจะ cut loss ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเป็นเครื่องมือเหมือนแบบเวลาเราจะลงสนามเนี้ย ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ใช่ไหมไม่มีอาวุธ เราก็ไม่สามารถจะต่อสู้ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเป็นอาวุธง่าย ๆของเรา ไว้สำหรับต่อสู้หรือว่าลงสนามได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีไว้เนี่ยนะคะ เราก็จะมีชัยเหนือใครค่ะ
ชอบlabhoonเพราะว่ามีไลฟ์สด มีให้ข้อมูล มีสรุปข้อมูลเหตุการณ์สถานการณ์ปัจจุบัน มีการวิเคราะห์สถานการณ์โลก เศรษฐกิจนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์หุ้นรายตัว แล้วก็หุ้นที่ให้หลาย ๆ ตัวในเว็บในในในlabhoonนะครับเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ไหนเนี่ยมาให้คำแนะนำซึ่งมันก็จะเป็นอะไรแปลก ๆ ที่เราเปิดมุมมองใหม่ๆเราจะได้เห็นว่าเอาหุ้นตัวนี้นะ ปัจจัยในการขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยมันมาจากเอฟเฟกตัวนี้มันจะมาจากราคาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยเราจะต้องไปดูหุ้นตัวนี้ต้องไปดูค่าเสื่อมราคาหุ้นตัวนี้ต้องไปดูงบการเงินหุ้นตัวนี้ต้องไปดูกระแสเงินสดอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น นะครับแล้วก็พอหลังๆเนี่ยมีระบบบอทเตือนนะครับบอทเตือนก็จะทำให้เราได้ข้อมูลเร็วขึ้น เพราะว่าผมไม่ได้เล่นหุ้น day trade รายวัน บางทีเราทำงานเราอยู่ในวัดนั่งสมาธิอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีmessage มาเตือนมีมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็อ๋อโอเคนะมีหุ้นที่เราสนใจอยู่ แล้วก็เข้าไปดูแต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่เด้งขึ้นมาแล้ว ไม่ได้เป็นหุ้นที่เราติดตาม เราก็ไม่เสียเวลาเราก็ไม่ต้องเข้าไปดูอะ